ก็ให้แม่หยิบมาให้นะมาทั้งกระสอบนะ
ปลาเพียบเลย
เดี๋ยวปลานิลก็มาอีกนะ
ขอปลาช่อนมาด้วย
เอาอาหารมาอีกอาหาร
ขอปลาช่อนมาด้วยตอนที่หนูดูกับพ่อหนูเห็นปลาช่อน
อืม
มองพวกเราตื่นเต้นมากมาก ปลาช่อนอะ ปลาช่อนหน้าตาน่ารัก
กินอาหารกันครับ ครับไกลๆไกลๆเออ
คุณปลาช่อนครับ คุณปลาช่อนหายไปไหนแล้วครับคุณปลาช่อน ฮ่า คุณปลาช่อนไม่มีอ่ะ คุณปลาช่อนอยู่นี่ใต้ลึกๆเมื่อกี้ยังเห็นคุณปลาช่อนเลย
ใช่
แล้วคุณปลานินนะครับ คุณปลานินอ่ะ คุณปลานินหายไหนแล้วครับ <laughs> เห็นโผล่มาเลยอ่ะ ผมว่าเทเลยครับ ให้หนูให้อาหารดีกว่าครับ อ่า ไม่เมื่อกี้หนูเลยขึ้นบ้านอื่นอ่ะ
ครับ
คุณแมลงวันมาด้วยอ่ะ
นี่ปลาดุกก็มา
โอ้คุณปลาดุก อ่าคุณปลาดุกมาเอา เมื่อกี้อะไรอ่ะมา คุณ คุณปลาคนนั้นทำอะไร
ปลาดุกตกใจ
ใจเลยอ่ะคุณปลาดุกตกใจเลยอ่ะ
ปลาแรดอยู่ไหนอะปลาแรด
น่าจะใต้สะพาน
แม่ยังอยู่ที่ใต้สะพานหรอปลาแรด ว่าไงปลาแรด
อิ่มไหมล่ะ
โอ้คุณปลาแรด คุณปลาแรดมาเร็วจัง ว้าว คุณปลามาเยอะเลย เอาคุณปลาช่อนไม่มา
หมดยัง
อย่างอย่างนั่น
อีกอันหนึ่งปลาช่อนจะมาละคุณปลาช่อนอ่ะ แล้วคุณปลาช่อน วันนี้ปลามาเยอะเลยนะคุณปลาอ่ะ
อันแรกไม่โชว์ตัวเลย
ใช่คุณปลาแรดไม่โชว์ตัวโอ้โห อ่านไงกินกันหมดแล้ว
โอ้
คุณปลา
มีแต่ปลาตะเพียน
ปลานิลน่ะ
มันไม่ยอมมาเท่าไหร่
ไม่ไม่ปลานิล
อืมมาน้อย
มาน้อยอ่ะปลานิลโอ้ยปลาแรด
นี่มาตัวนี้ แรดมาแล้ว
อืมนั่นแต่ว่าอาหารปลาหมดแล้วแต่ว่ายังมีเหลือนิดหน่อยนั่นน่ะ มารีบมากินสิรีบมากินขอคนกิน
อ่ามาแล้ว
แค่ตัวเดียวละ
มาแล้วครับ
อ่าหมดแล้วครับตัวนั้นนี่
อืม มันโยยิ้ม
มากินแน่นอนอาหารอาหารของปลาแล้วจะมากินจะมากินจะมากิน
อืม
เอ้า
ยูยิ้มใส่กล้องหน่อยยิ้มหาแม่หน่อย เออโอเค
<laughs>